สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
เฟิร์นค่ะ
โอค่ะ
วันนี้นะคะอาจจะเห็นพวกเราทั้งสองเนี่ยแต่งตัวแปลกๆไปนะคะ ก็เพราะวันนี้เป็นวันหยุดนี่เอ
ใช่แล้วค่ะ
ง
แต่ไม่ใช่วันหยุดธรรมดานะคะ เพราะวันนี้เป็นวันซ้อมรับปริญญาใหญ่ของพี่ๆบัณฑิตชาวมศวค่ะ
ค่ะ โดยตามธรรมเนียมของชาวมศวนะคะ ถ้าหากใครเรียนอยู่ฝั่งองครักษ์เนี่ยก็จะมีการซ้อมรับปริญญาอยู่ฝั่งองครักษ์ ส่วนถ้าใครเรียนอยู่ประสานมิตรนะคะ ก็จะซ้อมอยู่ฝั่งประสานมิตรค่ะ ส่วนการรับจริงนะคะ จะไปรับพร้อมกันอยู่ฝั่งองครักษ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมบรรยากาศงานซ้อมรับปริญญาที่มศวประสานมิตรกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศนะคะ ว่ามันเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นขนาดไหนแล้วพี่พี่เขาเนี่ยตื่นเต้นกันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ที่แห่งนี้ จะมีอะไรมากมาย มีรอยยิ้มอบอุ่น และมิตรภาพที่เธอจะคุ้นเคย
อยู่ที่เธอ เลือกชีวิตที่เธอฝันใฝ่ อยู่ที่เธอ
พร้อมเผชิญโลกที่กว้างไกล
ให้เธอเลือกได้ตามดังใจ เรียนรู้ที่เธอมั่นใจ ได้พบได้เจอ
ใช่วันข้างหน้า
ที่แห่งนี้ได้เติมเต็ม ประสบการณ์ชีวิตที่เธอได้พบได้เรียนรู้โลกใหม่ ชีวิตที่เธอเลือกทางที่เฝ้ารอ ที่แห่งนี้มศว
ค่ะเพื่อนๆนะคะก็ได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วเนาะบ้างเล็กน้อย และต่อจากนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตามหาตัวพี่บัณฑิตกันค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ได้ข่าวว่าพี่เนี่ยเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เออใช่ค่ะ
พี่มีวิธีการเรียนยังไงคะเพื่อให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมา
จริงๆพี่ก็ว่าต้องเข้าเรียนทุกคาบนะคะแล้วก็ให้เวลาในการทบทวนบทเรียนที่ไม่เข้าใจเนี่ยมากกว่าบทเรียนอื่นๆรวมถึงเราก็จะมีเทคนิคในการจำเวลาไปสอบนะคะเช่นเราอ่านไปแล้วก็โจทย์ไปเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อขอทราบเกรดเฉลี่ยก่อนจบนิดนึง
สามจุดหกสี่ค่ะ
โอ้ my god สุดยอดมากๆ เก่งมากๆเลยนะคะอ่าพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเรียนเคมีแต่คิดว่าเคมีเนี่ยมันยากบ้างไหมคะ
จริงๆพี่ก็คิดว่าแบบมันทุกคณะนะมันก็มีความยากความง่ายที่มันแตกต่างกันไปนะคะดังนั้นการที่เรามีความฝันแล้วก็มีจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยเราก็คือมันไม่เกินความสามารถของเราอยู่แล้วแต่ยิ่งถ้าได้มาอยู่ในครอบครัวเคมีมศวของเรานะคะเราจะมีทั้งคืออาจารย์เพื่อนๆคอย support นะคะซึ่งเราจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
อื ถือว่าพี่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ ก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ยพี่มีอุปสรรคหรือว่าท้อบ้างไหมคะ
ก็สำหรับการเรียนสี่ปีเนี่ยหนทางสู่การสำเร็จก็ต้องมีอุปสรรคแล้วก็ต้องมีท้อมีรู้สึกเหนื่อยกับการเรียนบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
และพี่แก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
พี่ก็จะคิดว่าเดี๋ยวมันอ่ะก็จะผ่านไปคือปัญหาต่างๆที่มีอยู่ในตอนเนี้ยมันมีระยะเวลาของมันคือค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขปัญหาเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเอง
แล้วพี่มีอ่าอยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่เจอปัญหาเดียวกันกับพี่บ้างไหมคะ
โอเคก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะเดี๋ยวปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะผ่านไปน้องๆทุกคนน่ะผ่านมันไปได้อยู่แล้วสู้ๆค่ะ
ค่ะพี่ชื่นชอบอะไรในเคมีมศวคะ
สิ่งที่พี่ชื่นชอบนะคะก็คือการเรียนการสอนของอาจารย์ค่ะแล้วก็การที่เราได้ทำแลบที่มีเนื้อหาเข้มข้นแล้วก็สนุกสนานค่ะ
อ๋อและที่สำคัญเนี่ยได้ยินมาว่าพี่เพิ่งจบได้ไม่นานแต่ตอนนี้ได้ทำงานแล้วด้วยพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรบอกเล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่ทำงานเป็นนักวิเคราะห์ คิว ซี นะคะที่บริษัทยาแห่งหนึ่งค่ะการทำงานก็จะทำเหมือนทำแลบที่เราเรียนแต่ว่าอาจจะมีการประยุกต์นิดนึงอาจจะยากขึ้นมากกว่าที่เนื้อหาที่เราเรียนนิดนึงแต่ว่าที่ทำงานเขาก็จะมีการสอนเราไปด้วยในตัวนะคะ
ค่ะได้ข่าวว่าพี่เฟิร์นเนี่ยต่อปอโทที่นี่ต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็พี่คิดว่าการเรียนมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของพี่ แล้วก็ไหนๆพี่ก็เลือกเรียนในสายวิชานี้แล้วพี่ก็อยากเข้าใจความรู้ทางด้านเชิงเคมีในเชิงลึกมากขึ้นพี่จึงเลือกเรียนต่อที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วความสำเร็จจากตัวพี่เองอ่ะยังมีแบบผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังอีกไหมคะ
ก็ที่แน่นอนเลยค่ะก็มีครอบครัวอาจารย์รวมถึงเพื่อนๆค่ะซึ่งทุกๆคนก็ล้วนเป็นกำลังใจที่ดีมาตลอดก็อยากถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกคน เลยนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะอ่าขอบคุณนะคะ ค่ะสำหรับคนนี้นะคะบอกได้เลยว่าตั้งแต่เฟิร์นเนี่ยเข้ามหาลัยมาเฟิร์นก็เห็นหน้าพี่เขานะคะตั้งแต่ปีหนึ่งจนตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ปีสี่แล้วก็ยังเห็นหน้าพี่เขาเหมือนเดิมค่ะไม่ใช่ว่าพี่เขาเรียนไม่จบนะคะแต่พี่เขาจบปตรีแล้วก็จบปโทแล้วด้วยวันนี้นะคะเรามาแสดงความยินดีกับพี่ค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าอยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่าแบบการเรียนปตรีกับปโทเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
ต่างครับต่างก็คือตอนปตรีเนี่ยเราก็จะเรียนวิชาการก็คือเรียนเลคเชอร์นะครับสลับกับเรียนวิชาแลบนะครับก็เป็นวิชาปฏิบัติการแต่ในส่วนของปโทเนี่ยเราก็จะเรียนเลคเชอร์สักปีหนึ่งนะครับหกเจ็ดตัวแล้วเราก็จะทำวิจัยกันนะครับทีนี้เราก็จะมีงานวิจัยเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็จะเป็นงานที่เราต้องใช้จดแล้วก็มีวารสารมีผลงานตีพิมพ์เป็นของตัวเองนะครับ
นี่เห็นว่าลงปอเอกต่อเลยคือชอบอะไรในเคมีมศวของเราเหรอคะ
พี่เป็นคนชอบวิชาเคมีอยู่แล้วแล้วก็เวลาเรียนก็รู้สึกสนุกไปกับมันสนุกกับการทำแลบการทำวิจัยก็เลยที่จะเลือกที่จะเรียนต่อทางด้านสายนี้นะครับ
อืม อ๋อ
อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะว่าที่มศวของเราเนี่ยมีหลักสูตรเคมีมากมายเลย เมื่อกี้นะคะเราก็คุยกับพี่ๆวทบและวทมไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่กสม ในฐานะที่พี่นะคะกำลังจะเป็นคุณครูเต็มรูปแบบเลยเนี่ย พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงเด็กๆไหมคะที่อยากจะเรียนเคมีแต่คิดว่าเคมีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก
ครับก็เออส่วนตัวพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเคมีเนี่ยมันอาจจะดูยากในเบื้องต้นเนาะเป็นพื้นฐานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถเรียนจนมันเข้าใจได้เนี่ยเออมันจะเป็นเป็นวิชาหนึ่งเลยที่ฝึกกระบวนการคิดนะครับแล้วก็ความเข้าใจการคิดวิเคราะห์เนี่ยได้ดีแล้วก็สามารถนำไปต่อยอด ในตัววิชาของวิชาเคมีเองเนี่ยแล้วก็เอ่อวิธีการเรียนของมันด้วยเนี่ยเราสามารถไปต่อยอดแล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับอาชีพที่ทำในอนาคตได้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาวิทยาศาสตร์เนาะหรือว่าอย่างสายการศึกษาอย่างอย่างที่พี่เองเนี่ยเป็นคุณครูอย่างเงี้ยก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ
ค่ะ อันนี้พี่เรียนจบเอ่อหลักสูตรอะไรมาคะ
เป็นหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิตครับสาขาวิชาเคมีครับ
อืมพี่เรียนจบกี่ปีคะ
สองปีครับ
อ๋อ ในตลอดระยะเวลาสองปีเนี่ยพี่เรียนหนักไหมคะ
ก็มีหนักบ้างเบาบ้างครับช่วงแรกๆที่เรียนตอนปีหนึ่งอะครับก็จะเรียนหนักหน่อยเพราะว่ามีหลายวิชาต้องเรียนแล้วก็หลายสอบหลายตัวแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทอมปีสองเนี่ยก็จะมีเอ่อการทำวิทยานิพนธ์ซึ่งก็จะมีช่วงที่หนักบ้างแล้วก็เบาครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้บรรยากาศที่เพียงพอแล้วเนาะสำหรับงานซ้อมรับปริญญาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มศวประสานมิตรค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ใครมีอะไรอยากให้พวกเราทำอีกเนี่ยก็เม้นไว้ได้เลย
อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้พวกเราด้วยนะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ